คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัส
เอาล่ะครับผมนะกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะเพื่อนๆนะอยู่กับรูเซอร์ไม่ใช่รูเตอร์ fortune tiger นะสล็อตเสือโง่จากค่ายpg นะเพื่อนๆนะเกมที่เราคุ้นเคยที่เสือเพื่อนรักที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับผมนะ วันนี้มาพร้อมกับทุน300 บาทนะ ขอวันนี้ผมขอไม่ขอดูแล้วกันขอแบบ เข้ามา300ขอออก 3,000นะเพื่อนขอสัก10เท่าไปเลยนะวันนี้ขอกำไรสัก10เท่านะ ผมจะมาปั่นกำไรขึ้นสัก10เท่านะเพื่อนนะมี300 บาทนะ ก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะเพื่อนๆนะฝากกันไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับผมนะอยากเห็นผมเล่นเกมไหนอยากเห็นผมเล่นเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย bet 3 บาท80ทีแรกไปเลยนะ ปั่นไปแบบเบาๆไม่ต้องไปเทอร์โบมันนะเพื่อนนะ เบาๆไปกันนะแล้ว อ้าวมาเร็วเลยมาเร็วเคลมเร็วเลยหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ ไป พี่เสือมาเร็วเคลมเร็วจัดนะเพื่อน ไม่ต้องหลอกไม่ต้องล่อไม่ต้องยึกไม่ต้องยักเต็มแผงไปเลยหรือเปล่าจัดไปเลยก่อนเลยหนึ่งที เอาไปก่อนเลยหนึ่งทีว่ะ อ๋อซิ่งเกินหยุดเขาไม่อยู่แล้วนะจัดไป90 บาทนะเพื่อนนะเอ้ยพี่เสือแม่งซิ่งเกินหยุดอะไรเขาไม่อยู่แล้วนะตอนนี้ ไปกันต่อเลย หมุนไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ขอพี่เขาโดดแบบมงเห็ดมาริโอกดเทอร์โบเข้าไปแล้วซิ่งๆเข้าไปนะ bet 3 บาทจัดไปเลย90นะเพื่อนนะเมื่อกี้นะเงินรางวัลก้อนตาเรา ปั่นไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ใจเย็นไว้ก่อนนะเพื่อนนะ อย่าเพิ่งเข้าไปเพราะข้างในมันอันตรายนะเพื่อนเชื่อผม มันดักเราอยู่นะในป่ามีเสือซุ่มอยู่ ต้องค่อยๆล่อซื้อไปนะเพื่อนนะสูตรตะล่อมเสือนะ ต้องเข้าจากทางข้างหลังนะไอเสือโง่ตรงนี้ โอ้โห ขอออก 3,000 ตอนนี้เอาให้ได้30ก่อนตอนนี้ กลับมาลดรัวๆนะเพื่อนนะ ว้าย อะไรกันเนี่ยอะไรกันหนอ อะไรกันนะอะไรกันนี้อะไรกันหนอ เอามาก่อนเลยอะไร ก้อนทองคำเพื่อนรักเลยมาหนึ่งนะ ก็ทองคำเพื่อนรักมาแล้วหนึ่งนะ เฮ้ย ยังไม่โดดขอโดดอีกทีได้ไหม ขอโดดอีกหนึ่งทีได้บ่ เฮ้ย เข้าอีกสักทีแล้วผมจะหยุดโอเค เป็นเลิกกามยามดีขึ้นไป5 บาทกันเลย50 ทีเอาเทอร์โบออกก่อนนะครับผม มันจะซิ่งเกินไปนะ หมุนเบาๆไปก่อนนะเพื่อนๆ โอ้โหไหลไป กดเร่ง speed ให้เทอร์โบเอ้ากด speed ตอนทองคำมาพอดีพอดีเลยอะไรกันเนี่ย ก้อนทองคำก็มาทักมาทายอยู่นะเพื่อนนะยังมาเรื่อยๆนะ เล่นตามเวลา bonus time ที่แจกให้ในกลุ่มเลยนะครับผมอ้าว วาย3ตัวแบบนี้ก็บันเทิงอ่ะเพื่อนนะผมบอกเลย super mega เฮ้ย super mega ไป1ทีนะ โอ้โหมาว่ะ ไป600แล้วนะเพื่อนนะ หยุดเลยตอนแตกก็ต้องหยุด ขึ้นไปเป็น10 บาทนะเพื่อน10 บาทไปอีก80 ทีไปเลยนะครับผมจัดให้เน้นๆเน้นๆเอาทองคำเพื่อนรักมาอีกหนึ่งมารัวๆ ทองคำแม่งมาเก็บทุก bet นะเพื่อนนะ เก็บทุก bet อะเก็บทุก bet 3ก็เก็บ5ก็เก็บ10ก็เก็บเพื่อนนะทองคำมาหมดนะเพื่อนรักผมเอง เล่นตามเวลา bonus time ที่แจกให้ในกลุ่มนะทองคำก็จะออกรัวๆแบบนี้หน่อยนะเพื่อนนะ ใครสนใจลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโดดเลยหรือเปล่าเอายังไม่โดด มาเร็วเค็มเร็วต้นเกมแล้วพี่เขาก็หายไปไม่มาทักมาทายเลยนะ มายิงใส่ซะแล้วนะมากอดอกใส่กันซะแล้วนะมาแอคใส่กันซะแล้วไม่เจอกันแป๊บเดียวเอง อยากเห็นผมเล่นเกมไหนนะอยากเห็นผมเล่นสูตรไหนเกมไหนเทคนิคไหนนะเพื่อนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมจัดให้ได้หมดเลยนะ เข้ากลุ่มมาพูดคุยกันได้นะเพื่อนนะพูดคุยกันเล่นๆได้นะเพื่อนนะ โอ้รู้สึกกูเริ่มไม่ค่อยซิ่งปิดเทอร์โบไปก่อนว่ะ มันซิ่งเกินไปหรือเปล่าปิดเทอร์โบไปก่อนหนึ่งที จัดไปอ๋อไม่ใช่นะ นึกว่าใช่นะ มาหลอกมาล่อกันอีกทองคำเพื่อนรักแตกแบบใยแมงมุมไปหนึ่งทีนะเพื่อน spider นะแตกแบบใยแมงมุมรัวๆว่ะ ต้องมาว่ะ ขอออก 3,000 ไม่ได้เบอร์ ขอออก 3,000 ไม่ได้เบอร์ ขอผมออก 3,000 ไม่ได้เบอร์ ขอกำไร10 เท่าไม่ได้เบอร์ โอ้โหยังไม่โดดยังไม่โดดแต่ค้างไปแล้วนะเพื่อน โอ้บักไปแล้ว อ้าว อะไรครับเนี่ยฮัลโหล บักไปแล้วแล้วก็มาถูกทองใหญ่ว่ะ โอ้ก่อนมานี่ ขอเต็มแผงนะก่อนมานี่มีหมุนค้างรอด้วยนะเพื่อนนะ ขอเต็มแผงว่ะ ขอเต็มแผงว่ะ ช่องเดียวอัพ โอเค จัดไป 1,000 หรือเปล่า จัดไป 1,000 เลยหรือเปล่า จัดไป 1,000 เลยหรือเปล่าดูมันไหลนะเพื่อนดูมันไหลแล้ว กดไปเลย super mega 1,000 บาท หยุดเลยนะเพื่อนนะขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวมันจะไม่ถึง 3,000 นะเพื่อน ซิ่งกันต่ออีก50 ทีไปเลยนะเป็น30 บาทนะ ขอให้เสือโดดอีกรอบนึงได้ไหมล่ะ ขอพี่เสือโดดอีกรอบนึงได้ไหมทองคำก็มารัวๆเอาไปดิ ทองคำเพื่อนรักยังแวะมาทักมาทายกันเสมอนะเพื่อนนะ ไหลรัวๆจัดว่ะเพื่อน โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยตัวถูกตัวแพงมาหมดว่ะ วันนี้พี่เสือโคตรเอาเพื่อน วันนี้พี่เสือโคตรคึกว่ะ คูณ300นะขอออก10 เท่านะขอออก 3,000 นะ พี่เสือโคตรคึกจัดไปเลยอีก600 บาทนะเพื่อนนะ เป็น 2,900 แล้วนะอีก50 บาทแล้วนะเพื่อนเราจะถึงเป้าหมายที่เรา ตั้งไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะเพื่อนนะ mission ของเราจะ complete หรือเปล่านะเพื่อนต้องมาตามลุ้นกันนะลุ้นไปพร้อมๆกันเลย โอ้โหไหลมาอีกแล้ว ไหลมาอีกแล้ว จัดทองคำไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะผมพอเลยนะผมหยุดเลยนะครับผมนะ จัดเน้นๆไปเลยนะเพื่อนนะทุน300กำไร10เท่านะเพื่อนนะเทคนิคปั่นทุน300กำไร10เท่านะผมก็ใช้สูตรเดิมแหละเพื่อนนะสูตรของเดือนนี้นะทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะย้อนไปดูกันได้นะคลิปวิดีโอสูตรของเดือนนี้ผมทำไว้ให้แล้วนะเล่นกับ bonus time ที่ผมแจกให้ในกลุ่มนะเพื่อนนะเวลาแตกนะ เกมไหนแตกดีช่วงไหนผมแจ้งไว้ในกลุ่มนะเพื่อนนะเข้ากลุ่มกันมาได้นะตามที่ขึ้นไว้บนขวาเลยแอดเฮียหมีเอ้ยแอดหมี69นะเพื่อนนะพิมพ์ตามที่ขึ้นมาให้ได้เลยนะลืมมีแอดด้วยนะหรือว่าใครไม่สะดวกพิมพ์นะเลื่อนลงไปตรงคอมเมนต์นะจิ้มเบาๆนะมีลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนนะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนนะเข้ามาพูดคุยกันได้ตอบช้าหน่อยขออภัยแต่ตอบแน่นอนนะเพื่อนนะมัวแต่ปั่นสล็อตนั่นแหละดูทรงแล้วนะเฮ้ย นะสำหรับใครที่อยากตามมาเล่นตามมาแตกแบบนี้นะเพื่อนนะลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะเพื่อนนะปักหมุดให้เลยนะครับผมนะมีหลายเกมหลายค่ายมากมายนะมีทั้งกีฬามีทั้งเกมโชว์นะเพื่อนนะแล้วก็มีทั้งแบบเกมที่ผมเล่นอยู่แบบนี้หลายค่ายมากมายนะเพื่อนนะตามเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้า